สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่องหมอยา Packjee นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปเที่ยวที่กิ่วแม่ปานกันนะครับ ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ บนยอดดอยอินทนนท์นะฮะ ครับมันจะเป็นเส้นทางหลักนะครับบอกว่าสามารถที่จะจอดรถ ในทางแยกนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยเขาจะทำเป็นที่จอดรถให้นะครับ เพื่อนๆโอ้จะสั่นนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะฮะ ที่จอดรถสำหรับไปเที่ยวที่กิ่วแม่ปานกันนะครับ ว้าวว้าวว้าวสัน คน ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไป ทางขึ้นกิ่วแม่ปานนะครับ ตอนนี้เป็น เดี๋ยวจะอัปเดต ให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับว่าเป็นยังไงเหนื่อยมากครับเพื่อนๆ ขึ้นเขา <gasps> ทุกคนบริเวณนี้ก็จะเป็นทางขึ้นกิ่วแม่ปานใช่ไหมพี่ ทางขึ้นเนาะ เนี่ยฮะ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีเนี่ยฮะเป็น วิวสวยมากนะครับเพื่อนๆ ซึ่ง บางท่านก็จะมาชมพระอาทิตย์ขึ้นกันบริเวณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูรอบๆ <sighs> หอบ
แต่ก่อนแต่ไรไปเอาต่างใดกัน
บริเวณนี้ก็จะเป็นเนี่ยฮะเป็น ร้านขายอาหารนะครับ
พอพบหูจักสาวชาวกรุงบ่เต้าใด อ้ายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา เก็บ
เมื่อกี้นะครับ ตากล้องของเรานะครับไม่ได้รูดประตูบ้านนะครับแล้วก็เมื่อกี้มีผู้หวังดีเข้ามาทำยังไงนะครับ
มาทักครับ
ทำยังไงนะ
มาบอกว่าพนม
ไอ้นุ่ม
ประตูบ้านไม่ได้รูด
นวดโจรใช่ไหม
เออ
ประตูบ้านไม่ได้รูดนะครับ <laughs> สุดยอด เข้าห้องน้ำไหมหรือว่าไง ไปไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่าไหมแล้วก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยขึ้นกันไป ด้านบนนะครับกิ่วแม่ปานกันนะครับ กิ่วแม่ปานไม่ใช่กิ่วแม่ปาน <laughs> กิ่วแม่ปาน
ด่วนเลยทีเดียว
ตรงนี้เหรอเอาเลยเหรอ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินขึ้นไปข้างบนนะครับนี่ฮะเป็นป้ายทางขึ้นกิ่วแม่ปานนะครับเพื่อนๆตามมาเลยครับ
ปากแดงแดงจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้ก แก้มขาวขาวจะไว้ใจได้กา ตาหวานหวานจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอยจะ
อุณหภูมิ สิบเอ็ด องศานะครับวันนี้ที่นี่
นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา บ่ใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา ปากแดงแดงจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานหวานจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา บ่ใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา ปากแดงแดงจะไว้ใจได้กา
อันนี้ ไกด์บอกว่าระยะทางประมาณ สองกิโลกับ สามร้อย เมตรนะครับ ตอนนี้เดินทางมาได้ ยังไม่ถึงเมตร <laughs> ยังไม่ถึง โอเคไหม ไปไหมเรา
หายหอบแล้ว
ไปพร้อมๆเนาะ โอเค ไกด์ยังไหวอยู่ <laughs> สองกิโลกับ สามร้อยกว่าเมตรนะครับ ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ ก็คือในหนึ่ง หนึ่งกลุ่มแล้วแต่ว่าเราจะจัดกลุ่มนะ อาจจะสูงสุดได้ถึง สิบ คนนะครับ ต่อไกด์หนึ่งท่านนะฮะ อันนี้ของเรา สองคน กับพี่ไกด์คนหนึ่งนะครับ
พี่เดินเก่งมาก
อืม โอเค ก็ระยะทางก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ
เอ็ม
หืม
แปดไปถ่ายตรงนั้นบ้างนะ
โอเค เดี๋ยว แบตใกล้จะหมดผมขอเซฟแบตก่อนนะครับ อันนี้มีน้ำตกด้วยอะครับ
มีค่ะ
โอ้ พี่ถ้ามีคนเป็นลมแล้วทำไงอะไกด์
คนเป็นลมก็ต้องเรียก
<laughs> ต้องเรียก
ไกด์ข้างนอก
อ๋อมี มีโทรเรียกด้วยเนาะ <laughs> จะมีรถฉุกเฉินนะครับ ใครที่เป็นลมยังไงก็โอเคครับ เขาก็จะมีการดูแลนะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ครับเพื่อนๆ เฮ้ย อะไรเป็นวิดีโอแล้วอ่ะ อันนี้เป็นวิดีโอก่อนนะ
ทำเป็นรูปด้วย
อันนี้น้ำตกนะครับเพื่อนๆ ครับ
เหนื่อยชิบหาย
เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อย
อย่าทำหน้าเอือมสิ ยิ้ม ไม่ยิ้ม
โอ้ดูความชันนะครับเมื่อกี้เราขึ้นมา ทุกคนมีคนพักด้วยครับ
มึงกูยังพักไม่ถึงสามนาทีเลย
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยถ้าอยากได้ของที่อยู่สูง ยังไงจะขอลองดูสักที รู้ว่าเรา
ตรงนี้สวยครับเพื่อนๆโอเคฮะ
ถ่ายรูปกันได้นะ
ถ่ายไหมพี่นี่
แต่ก่อนแต่ไรไปเอาต่างใดกัน เอาก็ไปต้วยกัน ถึงวันแสนมวนใจ พอพบหูจักสาวชาวกรุงบ่เต้าใด
เมื่อกี้ป่าส้มป่านะครับ
ใจแต่เขา
หมายถึงป่าส้มตัวเอง
กำไปแล้ว
<laughs> นิดเดียวนะครับทุกคน
ด้วย
ขากลับ ดูไกด์ของเรานะฮะแข็งแรงมาก <laughs> อีกนิดเดียว
เคยกินผักกาดจอ
<laughs> สะดุดนะครับ ไกลอีกไกลไหมครับ อ่าอีกไม่ไกลนะฮะ
ถ้าไม่มีก็ถึงนะ
เย้ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วเนี่ยใกล้บอก อันนี้เป็นอุโมงค์
ปีนี้ก็เป็นอุโมงค์อะไรนะ
อันนี้ต้นอะไรอะครับ อันนี้ต้นอะไรอะครับ
อันนี้ต้องขาไก่เนาะ
ต้นขาไก่อะครับ เอาไปกินได้ไหมครับ
อ่าตรงนี้ได้ค่ะ
กินได้
น่าจะใช้เป็นยาสมุนไพรนะคะ
<laughs> อ๋อเป็นยาสมุนไพรด้วย ต้นขาไก่นะครับ
สองปีมาก็จะไม่มีแล้วเนาะ
ทำไมอะครับ
ก็ แค่นี้เจ็ดปีมาจะออกดอกครั้งหนึ่งถ้าออกดอกแล้วมันก็จะตายเนาะ
อ๋อ อ๋อ ต้นขาไก่นะครับเจ็ดเจ็ดปีออกดอกครั้งเดียว พอออกดอกปุ๊บก็จะตายไปนะครับ
สารนี่ก็ถึงที่ไม่ยากแล้วนะ
ถึงแล้วทุกคน เป็นทุ่งหญ้า นี่ดูวิวครับ
จุดชมวิวก็จะอยู่ข้างบนเนาะ
ดูวิวครับ อ๋อ
ตรงนี้ก็ได้ไม่มีที่ให้ถ่ายรูปได้ค่ะ
เดี๋ยววิวที่เราจะไปคือฝั่งโน้นใช่ไหมครับ ห้ามเดินเข้าทุ่งหญ้านะครับทุกคน <laughs> เดินกันต่อไปฮะเห็นไหมเห็นคนไหม นี่ตรงฝั่งโน้นเลย นะ โอเค ได้ครับเนี่ยผมอัดเป็นวิดีโอไว้ <laughs> ถ่ายไหม
ไม่มีแดดถ่ายได้สวย
โอเค
ถ่ายไปทางฝั่งนู้น
ได้ได้
มาเลย
อ่ะ
ระวัง
เลยครับต่อนะครับเพื่อนๆ
ตาหวานหวานจะไว้
นี่ครับทางทุ่งหญ้า หันทางนี้เลย
ใส่
เห็นไหมฮะ
เอวลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา บ่ใจคือเจ้าจะไว้ใจได้กา ปากแดงแดงจะไว้ใจได้กา
นี่ เยอะเลย จะถ่ายรูปไหม
หน้า สวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจ
โอเค โอ้ยชอบมากเพื่อนๆอากาศคือตอนนี้คือ
ได้กา
แดดจ้าอย่างนี้ครับแต่ว่าหนาว ยังหนาวอยู่นะครับ เหงื่ออาจจะแตกนิดนึงเพราะว่า <laughs> เดินขึ้นมาสูงมาก
คือจะตั้งไหนเนี่ย
<laughs> กลับเลย อันนี้
ลงแบบนี้ตลอดเขาเลยได้ไหมอะ
อันนี้พูดเสร็จนะครับ
มาเดินเกี่ยวเนี่ย ลงไปเขาก็จะให้ยายนวดให้แต่ตอนนี้ยายไม่มา
อ๋อ
เลยไม่มีใครนวดให้
ที่จริงได้รายได้เสริมด้วยนะผมว่า
ใช่ค่ะ
<laughs> น่าจะมีนวดด้านล่าง โอ้เริ่ม เข้าสู่ป่ารกชัฏนะครับ อันนี้ก็ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆจุดชมวิว แรกนะครับจะมีสองที่นะครับ
เราไปพูดอยู่ตานะ
นี่คนเยอะมาก
ตัวสุดท้าย
ฉันมีชี วิตคนเดียวลำพัง ฉันมีความรักที่ไม่ยืนยาว ฉันมีความฝันที่ยังต้องทำ ฉันมีหนทาง ที่ยังต้องเดิน ฉันแบกกระเป๋ายามเดินตามทาง ที่ไม่มีรถไม่มีแสงไฟ
ป่าไม้นะ นี่
มีแต่ต้นไม้ผีเสื้อลำธาร และกลิ่นของวันนั้น ฉันยังจดจำ
เห็นไหมครับ แดดจ้ามาก
ใช้ชีวิตใช้ชีวิตเหมือนกลอนเปล่า เหมือนกลอนเปล่า ที่ไร้สัมผัส
วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงพารำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง
ตอนนี้ก็ ถ่ายรูปที่จุดชมวิวเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับกำลังเดินลงไกด์อยู่ด้านหลังนะครับ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
มีไกด์ ประคองด้านหลังนะครับเผื่อเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยฮะ <laughs> เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
ไส้เดือน
อ๋อไส้เดือน <laughs> ไส้เดือนเอ่อกิ่วแม่กำเอ่อ กิ่ว
อยู่แม่กำปอง
กิ่วแม่กำปอง
ไป
<laughs> กิ่วแม่กำปอง
ของที่วันกัน
มีไส้เดือนด้วยนะฮะ โอเค <coughs> รู้สึกไม่เหนื่อยเลยอ่ะ
เออนะ
ชิลมาก อืม
ตอนขึ้นเมื่อกี้
<laughs> ตอนขึ้นคือแบบทำไมไม่พูดอย่างนี้บ้าง เป็นไงบ้างครับ
อันนี้เขาขนขึ้นมายังไงครับ เขาขนขึ้นมายังไง
เขาเขาเอาเอาเวียงเหวี่ยงขึ้นมา
แบกขึ้นมาครับ
แบกขึ้นมาเองเหรอไกด์
โอ้โห
โอ้ไกด์ได้มาช่วยแบกด้วยไหมครับ
ไม่ได้มาค่ะ
ไม่ไม่ได้มาแบก <laughs> เก่งจัง
แบกขึ้นมาทีละแผ่น
เป็นโครงการโอ้ยนี่สวยมากเลยอะตรงนี้เห็นไหม
ตรงนี้ที่เขาถ่ายรูปกัน
เออสวยมาก
แล้วเดี๋ยวเรากลับทางไหน
เป็นเหวเดี๋ยวถ่ายดูนะครับเพื่อนๆสวยมาก
ต้องถ่ายตรงนี้พี่ตรงนี้เหรอ
ถ่ายไหม นี่ตรงนี้สวยแต่ว่าพี่ต้องเอนตัวไปนิดนึงระวังตกเหวไง นี่ตรงนี้สวยจริงนะเอาไหม จะเป็นผาแง่นน้อยนะครับใครบอกว่าจะเป็นหรือว่าผาคู่รักใช่ไหมครับผาคู่รักตรงกลางก็จะเป็นรูปหัวใจอยู่นะครับนี่ สวยมาก เขาเปิดให้มาทั้งปีไหมครับ
ไม่
ไม่ครับ
นะ
อ๋อจะเป็นหน้าฝนอ๋อปิดหน้าฝนใช่ไหมครับ
ฉันแบกกระเป๋ายามเดินตามทาง ที่ไม่มีรถไม่มีแสงไฟ มีแต่ต้นไม้ผีเสื้อลำธาร และกลิ่นของวันนั้น ฉันยังจดจำ ใช้ชีวิตใช้ชีวิตเหมือนกลอนเปล่าเหมือนกลอนเปล่าที่ไร้สัมผัส
อันนี้เป็นอะไรอะครับไกด์
อันนี้จะไปแต่งแผ่นป้ายชื่อ
อ๋อแต่คือเขายังไม่ได้เขียนชื่อครับ
อ่าพอดีสีมันลอกหมดแล้วค่ะใหม่
อ๋อ
เดี๋ยวข้างล่างน้องจะเป็นตัวอำเภอแม่แจ่ม
<laughs> อืม ด้านล่างโน้นนะครับ
ในฝันน้องที่มี ด้านนั้น
อ๋อที่เป็นอำเภอนะครับตรง
อำเภอแม่แจ่ม
ม่อนแจ่มนะครับ
แม่แจ่ม
แม่แจ่ม อ๋อที่แม่แจ่ม
มีดินมีน้ำป่าเป็นตำรา มีเธอและฉันพึ่งพากันไป
อันนี้ลงไปไม่ได้เลยเนาะ
ลงไปไม่ได้ค่ะ
อืม
เป็นลงไปเลย
ถ่ายบอลตรงนี้
ฮะ
นี่ถ่ายไหม
ไม่เอาดีกว่า
อืม
โอเคอันนี้ก็เป็นจะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ
ฉันแบกกระเป๋ายามเดินตามทาง ที่ไม่มีรถไม่มีแสงไฟ
อันนี้ก็จะเป็น รั้วนะฮะ <laughs> บอกเพื่อ ไม่ให้ตกเหวนั่นเอง
โคตรสวยตรงนี้
เฮ้ยสวยนะ มาถ่ายพรีวิดได้นะ พรีเวดดิ้งได้นะตรงนี้ เป็นไงบ้างครับ กุหลาบพันปีนะครับเฮ้ยไงดอกมัน
เออ
สีแดงมีอยู่ดอกเดียว
มันจะเอาหลายดอก
นี่ไงเขาบอกว่า เป็นดอกไม้ ทำไมเขาเรียกกุหลาบพันปีอะ
ก็คงพันปีอะมั้ง
หนึ่งพันปีออกออกดอกครั้งหนึ่งอะ
อ๋อ
อ๋อเป็นชื่อนึกว่าหนึ่งพันปีออกดอกครั้งหนึ่งครับ อ๋อ
พันปีอะ
อ๋อ นี่เป็นวิวหน้าผานะครับเพื่อนๆระวังตกผา อันนี้หน้าผานะครับส่วนอันนี้ เลียงผา
จ้าเฮ้ยจ้าจ้า
อุ๊ย
เดี๋ยวเราจะได้ลงทางลัดเดี๋ยว
เฮ้ยเรามีทางลัดนะครับ <laughs> รู้ไหมทางไหนนี่ครับ <laughs> นี่ครับทางลัดสู่ม่อนแจ่มคือทางนี้ฮะ แล้วก็ตรงไปเลยครับ
อืม แล้วก็หาว่าเจอ
นี่ไงกุหลาบพันปีพันปี เมื่อกี้เราเห็นดอกมาแล้วหนึ่งดอก
อืม
เธอและฉันพึ่งพากันไป เธอคือรอยเท้าที่ตามมานาน
โอเคเฮ้ย
โอ้
มาครับเพื่อนๆนี่เรากำลังจะลงไปด้านล่างกันนะครับ
ตอนขาขึ้นไม่มีเสียงนะ
หึ อะไรนะ
ตอนขาขึ้นไม่มีเสียง
เอออันนี้รู้สึกแบบหัวเราะออก
ตอนขาลงในชิวมาก เฮ้ย
กุหลาบพันปีคำแดงนี่ไง โอ้ยสวยอะ นี่เหมือนเป็นไกด์
เดี๋ยวทางให้พี่ไปด้วย
เฮ้ยนี่ดอกอะไรอะ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆยังไม่จบไม่นะฮะ อุ้ยอุ้ย ได้ไหม อุบิเหตุนิดนึงนะฮะ ระวังนะตรงนี้เมื่อกี้
เกาหลาใช่ไหม
เฮ้ยตรงนี้สวยนะเอาจริง อุ้ยอุ้ย
พลิกเหนือ ไม่ถ่ายข้างหน้าดิ
ไม่มัน อะไรอะ
ถ่ายข้างหน้าดิข้างหลังก็ได้อะ
ข้างหลังติดเราด้วยไงนี่เห็นหน้าผาไหมครับทุกคน เมื่อกี้ทอกนิดนึงนะฮะตีนพลิกเมียนะ <laughs> ทอก ทอก
จากที่นี่ร้อยห้าสิบก็จะเหลือร้อยสี่สิบแปดไหม
พี่ สูงสูง ตีนพลิกเมียนะครับเมื่อกี้ มารอดมารอดมา สวย โอเคเดินตรงกันไปนะครับ คือ
เส้นทางอีกแสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมผัส
คือเมื่อกี้นะครับก็คือว่า บางท่านนะอาจจะมาไม่ถึงจุดนี้
ธรรมชาติที่งดงาม
ถึงจุดชมวิวที่เราถ่าย ครั้งแรกครับ แล้วก็เดินกลับ ทางเดิมได้เหมือนกัน
โบกมือกับสายลมชื่นชมไอหมอกที่นอกหน้าต่าง
แต่ว่าถ้าใครแบบเดินไหวอะครับ ก็คือสามารถที่จะมาทางเลียบหน้าผาทางนี้ได้เลยนะฮะ
เอาไว้ในหัวใจ
คือไม่ต้องย้อนกลับไปทางเดิมอะครับ เดิน
แมลงลำร้องเพลงบรรเลงให้ฟังในยามเช้า
อ้อมมาทางหน้าผา มันจะสวยมากนะครับเพื่อน นี่ฮะเพราะเราจะเห็นวิว
มองเมฆขาวที่สดใส
แม่แจ่มใช่ไหมที่ไกด์บอกแม่แจ่มใช่ไหมพี่ ชัดเจน
ดวงจันทร์และแสงดาวไออุ่นคลายหนาวจากกองไฟ
ครับ แล้วก็บรรยากาศ
บันทึกไว้ในความทรงจำ
แดดจ้าจริงแต่ว่าไม่ได้ร้อนนะครับ
เสมอมา
ชิวๆ กริ้วกริ้ว กรึบกรึบ
เส้นทางอีกแสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมพันธ์ กับธรรมชาติที่งดงาม โบกมือกับสายลมชื่นชมไอหมอกที่นอกหน้าต่าง บันทึกเอาไว้ในหัวใจ แมลงลำร้องเพลงบรรเลงให้ฟังในยามเช้า เมื่อมองเมฆขาวที่สดใส
งั้นเดี๋ยวขอเดินทาง ลงไปด้านล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างนะครับเพื่อนๆ
ดวงจันทร์และแสงดาวไออุ่นคลายหนาวจากกองไฟ บันทึกไว้ในความทรงจำ
กลีลาสลามกลีลาสล กาเชกันตัช กาเชกันตัช แต่เราฟังมันเอาไม่หมด
ก่อนแต่ไรไป
หอบมากครับเพื่อนๆ ในสุดเราก็ทำสำเร็จนะครับ เราไปถึงยอดของกิ่วแม่ปานนะครับ แล้วก็ถ่ายวิวสวยๆมาให้เพื่อนๆดูนะครับ เอาชีวิตรอดมาได้นะครับ แล้วก็ไกด์เนี่ยครับ คนชื่อไม้นะครับ น่ารักมากนะครับ ในอนาคตนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะมาอีกนะครับเพื่อนๆ ครั้งนี้ผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปด้วยบรรยากาศ ของจุดที่ลงมาด้านล่างนะครับ ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับในคลิปนี้นะฮะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกด subscribe และก็เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ครั้งหน้าเจอกันนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย
แต่ก่อนแต่ไรไปเอาต่างใดกัน เอาก็ไปด้วยกัน ถึงวันแสนมวนใจ พอพบหูจักสาวชาวกรุงบ่เต้าใด อ้ายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา แค่เพียงบ่เหมือนเชื่อกำไปแล้วกา หูจักเพียงหน้าตา หูใจปันหรือเปล่า ถึงวันปันมีปัจจัยมาคอยเฝ้า เปิ้นใจอีแล้วคงบ่ดีไปไว้ใจ เคยกินผักกาดจอบ่เคยกินพิซซ่า หากว่าลองต้องที่อยากจะได้ เปิ้นบ่ใจคนเมืองบ่เหมือนหากเปิ้นลาไกล อ้ายจะรู้จะได้บ่ออกก็บ่ได้ห่วงทวงให้ยังวุ่นวาย เป็นแต่เพียงเสียดายข้ากลัวอ้ายโดนหลอก ปั้นคิดกับอ้ายจะได้ก็บ่บอก เป็นใจอีแล้วอ้ายจะไว้ใจได้กา